นี่ทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ถนนบรรทัดทอง เรามาอยู่ที่ป้านีกุ้งแช่น้ำปลานะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูนะให้ดู นี่ดูเห็นไหมคนต่อคิวเขาให้ต่อสองแถวนะ แล้วเราก็เดินเข้ามา แล้วก็สั่งเนี่ย นี่อันนี้คือข้างในนะ นี่ทุกคนมา เราจะมาแกะกัน อันนี้เราได้มาสองกระปุกเมื่อกี้ แล้วก็เราได้กุ้งมาถุงหนึ่ง หอมเจียวสองอันซอสสองอัน แล้วก็ที่เหลือมีผักนะ มีผักคะน้าสองมัดข้างในอ่ะ นี่ทุกคนอู้ นี่อู้ ยอดเลย
เอาอะไรก็ได้
นี่ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งไปด้วย เราจะผสมกันอย่างละสามตัว
อะไรก็ได้
นี่ ต่อไปเราก็จะใส่อันนี้นะ ใส่ทั้งหมดเลย นี่ นี่เราจะใส่หอมทั้งหมดเลยอุ้ยยั่ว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 
ข้าวกุ้งกับไข่แยกกันอะเขาเรียก เขาสั่งสั่งเมนูอะไร
นี่ ใส่ลงไป นี่ดู ยอดเลย นี่แน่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 ใส่ลงไป นี่ไม่ลงวะไม่ลงลงไปดีวะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำจิ้มนี่เด็ดเลยทีเด็ดทีเด็ดน้ำจิ้มนี้ ยอด นี่ทุกคนดูนะ เราจะราดลงไปยั่วๆเลย อู้ยอดสุดยอดเลยนี่แน่ ลายไหลเลยปกติไม่เคยกินเลยเนี่ยอันดับแรกเราก็มา คนให้มันเข้ากันก่อน สุดยอดเลย
แต่ตัวเองกินกันด้วยปกติอันนี้
เนี่ยกินครั้งแรกนี่กินครั้งแรกเลยนะมาสาธิตให้ดู
ผมไม่อยู่นี้
อืม สุดยอด นี่หอยนางรม
มีว่ามันกินอะไรได้
นี่นะ อืม น้ำจิ้มก็อร่อยเลยสุดยอด อร่อยมาก ป้านีกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทองซอยสิบสี่นะชุดละร้อยสิบห้าบาทมีกุ้ง สามตัวมีหอยนางรมอันนี้หนึ่งเนี่ยเขารวมๆกระปุกหนึ่ง นี่ห่อแบบนี้เลย นี่นี่ สุดยอดอันนี้ร้านที่สองนะคือร้านเฮียจู เฮียจูบรรทัดทองเมนูเนี่ยกุ้งคั่วพริกเกลือไข่ข้น อันนี้ทุกคนอ๋อน่าอร่อยมากเลยนะร้อยสามสิบเก้าบาทนะเนี้ย นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวไก่ข้นกุ้ง นี่อันนี้อีกอันนึงอันนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ เย็นตาโฟต้มยำนี่ โอ้ยน่าอร่อยน่าอร่อยเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันก่อนนะไข่ข้นยั่วๆเลยนี่พริกน้ำปลา นี่เขาให้กุ้งมาทั้งหมดสามตัวนะ ให้กุ้งมาทั้งหมดสามตัวเดี๋ยวเราจะชิมไข่ข้นก่อนอันดับแรกว่าไข่ข้นอร่อยไหม นี่ไข่ข้นยั่วๆเลยจ้า นี่ อืม เอออร่อย ไข่ข้นเนี่ยมันมีความ ความมันไม่รู้เขาผสมอะไรบ้างนะแต่ไม่ไม่รู้นะ เดี๋ยวกินกุ้งดูก่อน อันนี้คือกุ้งคั่วพริกเกลือ อืม อืม โอ้อร่อย คั่วพริกเกลืออร่อย อืม ยอด เรามาดูเฮียจูบรรทัดทองนะ นี่วันก่อนเรามาแล้วเราไม่ได้กินร้านนี้เราจะกินรอบก่อนอ่านายก๊อฟปาท่องโก๋นะ นี่ นี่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  ไหนดูเมนูนี่นี่เราสั่งอันนี้นะ กินกับชาเขียวในสังขยาพูดผิดสังขยานี่ นี่ทุกคนแพ็กเกจน่ารักมากเลยเห็นไหม นี่ปาท่องโก๋ นี่ทุกคน แพ็กเกจน่ารัก นี่ เฮ้ยแกะไม่ออก อ่ามาแล้วมาแล้ว นี่ อร่อยจริง อร่อยมาก อืม มานี่ทุกคน เรามาจากบรรทัดทองแล้วเรามาแวะที่คลองถม เดี๋ยวไปหาของ เล็กๆน้อยๆกันพาไปเดินดูนะ เนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคลองถมเนี่ย โอ้ของเยอะเลยแยะเลยที่เขาปูผ้านะเดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่เห็นปะ อู้เยอะแยะเลย นี่เห็นปะส่วนมากก็จะเป็น นี่ตุ๊กตาโมเดลเยอะแยะเลยนี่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  โอ้เต็มเลยดูคนคนเยอะมาก นี่เห็นป่ะเยอะเลย นี่เห็นปะ เต็มเลยโมเดลเล็กๆน้อยๆนี่เห็นปะ โอ้ คนเยอะเลยคนเยอะเลย <laughs> นี่อันนี้เสื้อ โอ้ยโทษครับ นี่ นี่ส่วนมากก็จะเป็นพวกแบบนี้ตุ๊กตาโมเดลเนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย โอ้เยอะมากเลยนะเยอะมากเลย นี่ เห็นปะ นี่เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะสองข้างทางนะเนี่ยเนี่ย เห็นปะสองข้างทาง นี่อันนี้เพิ่งเจอของกินร้านหนึ่ง น้ำ ซื้อน้ำเปล่าไว้ไหม นี่เรากลับกันแล้วคนเยอะมากเลยดู ไปแล้วกลับแล้ว เดี๋ยวไปขับรถเที่ยวแถวสนามหลวงกันต่อ เออ ส่วนมากก็มีแต่ตุ๊กตาตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาทั้งนั้นนี่นี่นี่ตุ๊กตาตุ๊กตา